สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศ คลิปนี้เราก็ต่อจากคลิปที่ผ่านมา
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ในช่วงนี้ก็เป็นรอบของสุภาพบุรุษนั่นเองค่ะ คลิปที่ผ่านมาก็สุภาพสตรีก็
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
รับประทานกันอิ่มไปแล้วค่ะ
สีสันสวยงาม
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกัน
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ที่ในนี้ค่ะ ช่วงนี้ที่เห็นขาวๆโพลนอยู่นั้นเป็นแม่น้ำนะคะ
ฤดูกา ล
ไม่ใช่ผืนดินค่ะ
และวัน
เป็นผืนน้ำค่ะ
เวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
วันนี้ลม ลมแรงแล้วก็
ตก ปลารักในการผจญภัย
ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันติดอยู่ที่ศูนย์องศาหรือหนึ่งองศานี่ค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
ลบหนึ่งองศาแล้วก็ติดศูนย์นี่แหละค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
ก็จะหนาวลมนิดหน่อย เพราะว่าเราใส่เสื้อผ้ามันหนามันพอมันก็ไม่หนาวสักเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในกลางแม่น้ำนู้นนะคะ ลมมันโกกมันก็จะหนาวอยู่ แต่ตรงนี้มันบังลมค่ะ ในช่วงที่คนเขาคุยกัน เยอะๆนะคะยายสนก็ขอโทษขออภัยขอตัดเสียงออกค่ะ เพราะว่าก็คุยกันหลายเรื่องหลายราวตามภาษาเนาะค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ได้มาเจอกันนานๆที วันนี้เราก็มากันหลายคนค่ะสามสิบกว่าคนนั่นเอง
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย
อันที่เห็นอยู่นี้พี่ๆน้องๆคนที่เข้ามาแล้วยายสนก็กราบขอโทษขออภัย
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
อันนี้ก็
เข้าป่าเข้าใจ
เป็นรอบของสุภาพบุรุษค่ะ ก็เลยนำมาเสนออีกสักบรรยากาศหนึ่ง
หลงรักกลิ่นอายฟินแล นด์
สุภาพสตรีก็กินไปแล้วค่ะสุภาพสตรีเขาก็จะนั่งรอ
ดินแด น ที่อบอุ่น
อยู่ที่นี่ก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆ
งดงาม
สำหรับสุภาพบุรุษก็ลงไป
ฟินแลนด์
เจาะน้ำแข็งตกปลากันนั่นเองค่ะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
บรรยากาศวันนี้ก็แบบนี้แหละค่ะ ฝนเริ่มจะปรอยๆลงมานิดนึง ถามว่าหนาวไหมมันหนาวลมค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในเกาะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ในกลางแม่น้ำ ไฟก็จะดับคุณตาก็เอาไฟมาเติมอีกค่ะ เพราะว่าก็ยังเหลืออีกหลายคน พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ วิถีของคนชนบทหรือว่า ในเมืองเขาก็จัดเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายายสนไม่เคยไปสัมผัสอันนั้น อันนี้ คุณตาเอาฟืนเอามาใส่แล้วทีนี้ไฟมันลุกควันค่ะ อันที่ดำนะควันมันจับค่ะ ยายสนก็พลิกแทบไม่ทันเลย สนุกค่ะ เราได้มาแบบนี้ก็สนุกเพราะว่า อากาศมันหนาวนานมาก อยู่แต่ในบ้านก็โอ้โหย ก็จะเป็นโรคเครียด เป็นซีเรียส เป็นโรค ซึมเศร้ากันเนาะค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เขาก็มี กิจกรรมต่างๆให้เราได้ออกมา พบปะสังสรรค์กันเจอเจอกันได้พูดได้คุยกันเนาะค่ะ สำหรับชมรมผู้สูงวัยของเราก็จะจัดบ่อยมาก แล้วก็ทุกวันพฤหัสเราก็ออกไปเดินกัน เราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ยายสนถึงมาถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆได้ชมว่าอือหือที่เมืองนอกเขามีอะไรกันมั่ง ก็ประเพณีของแต่ละท้องถิ่นเนาะค่ะ อันนี้คุณตาก็เตรียมตัวแล้วค่ะจะพายายสนกลับแต่สำหรับคนอื่นๆเขาก็ทยอยกลับกันแล้วค่ะ เหลือแค่ไม่กี่คนที่เก็บข้าวเก็บของดับฟืนดับไฟให้เรียบร้อยนะคะ ก็เริ่มทยอยกลับกัน ในแม่น้ำก็รถยังขับได้อยู่ค่ะในช่วงนี้ เพราะว่า แม่น้ำ ที่เป็นน้ำแข็งยังหนาเป็นศอกอยู่เลยค่ะ ก็พอลงเดินมาได้เห็นไหมฟ้ามืดมาก ละอองฝนละอองหิมะนั่นเองค่ะ เป็นฝนปนหิมะลงมา แต่ยังดีที่ว่าวันนี้ไม่หนาวจัดแต่ก็ลมค่ะ ลมแรงมาก อันนี้คุณตาก็ได้ปลามาถามว่าจะเอาไปไหม ยายสนบอกว่า อือหือ มันก็เป็นอาหารเนาะค่ะ เอามาแล้วตกมาแล้วก็ต้องเอาไปค่ะ ในช่วงนี้เรายังหาไม่ได้เยอะ เราก็กินไปก่อนค่ะ ในช่วงไหนได้เยอะเราก็ ถึงกับขั้นได้เททิ้งกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะการใช้ชีวิตของคนชนบทอยู่ที่นี่ ยายสนก็มาถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้ชม บางคลิป บางวิดีโอดีมั่ง หรือว่าไม่ดีอะไรยังไง ยายสนก็กราบขอโทษขออภัย เพราะว่าช่วงนี้มันมีแต่หิมะ ยังไม่ได้ไปเก็บเห็ด ยังไม่ได้ไปเก็บผลไม้
Kyötikö minä?
ยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆ
Kyötikö nyt?
ทุกรัก
Joo, hyvä.
ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ที่พี่ๆน้องๆไม่ทิ้งกันเนาะค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อๆไปนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นแม่น้ำนะคะ อันนี้ตรง รถจอดอยู่นี่เป็นผืนดินอยู่เป็นเนิน อยู่ในเกาะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปในแม่น้ำกันแล้วค่ะ พี่น้องบางคนก็เห็นขาวโพลนก็นึกว่าเป็น พื้นดินแล้วหิมะตกลงมานะคะ ไม่ใช่ค่ะ บางคนบางท่านอาจจะเข้ามาใหม่ หรือว่าบางคนบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะ อันนี้แหละค่ะที่รถเรากำลังขับอยู่นี่อยู่ข้างบนนี้เป็นแม่น้ำค่ะ เป็นแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ช่วงนี้แม่น้ำแข็งตัวอยู่ค่ะ เราก็ยังขับได้แต่เป็นบางพื้นที่แค่นั้นเองค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกที่นะคะ เหมือนคลิปที่ผ่านมายายสนไปถ่ายทำให้ชมนั่นแหละค่ะ บางส่วนก็ละลายไปแล้ว ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย จะบอกว่า อือหือ ยายสนยังว่าแม่น้ำเป็นน้ำแข็งไปได้จะไม่ได้ทุกที่นะคะ เข้าไปชมคลิปที่ผ่านมายายสนได้ถ่ายทำเอาไว้ให้ชมค่ะ ในช่วงที่หิมะละลาย หมู่บ้านยายสนก็จะอยู่จุดโน้นค่ะ คุณตาก็พาลัดเลาะมาฝั่งทางนี้ แต่สำหรับรถเขาจะขับไปตรงทางที่ว่าเขาทำทางให้ค่ะ อันนี้เราก็ขึ้นมาจากแม่น้ำแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะ พี่ๆน้องๆบางคนบางท่านอาจจะว่ายายสนทำไมถ่ายทำให้ชมบ่อยจัง ขอโทษขออภัยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่ามันมาราธอนมากสำหรับยายสนที่ว่านั่งอยู่ข้างหลังคุณตานั่นน่ะ มันสุดๆยายสนก็เลยอยากจะเก็บภาพนี้เอาไว้ มันแบบอันนี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นแล้วทีนี้พอรถขับไปมันก็ขึ้นแบบโยกซ้ายโยกขวาบางทีน่ะเกือบจะล้มแล้วก็เอียงคุณตาแกตัวใหญ่ก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาเอาไว้คือว่าดึงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวถึงตรงนั้นนั่นแหละเกือบล้มยายสนก็จนได้ร้องออกมา คุณตาแกก็จะโยกตัวของแกให้น้ำหนักนะคะถ่วงรถเอาไว้ คุณตาก็โยกไปโยกมายายสนก็โอ้โหลุ้นสุดๆค่ะ ถามว่าตอนแรกก็ไม่กล้าขึ้นกับคุณตาหรอกค่ะ นั่งไปนั่งมาก็โอ้มันก็สนุกค่ะ ยิ่งมีรถลากข้างหลัง อื้อหือ พี่น้องจ๋า อันนั้นน่ะได้บรรยากาศมากเลย ยายสนถึงถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมบ่อยครั้ง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ว่าสนุกมาก ดูตอนนี้สิคะ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวตอนนี้จนได้ตวาดคุณตาน่ะ ร้องเสียงดังมากยายสน เพราะว่ามันขึ้นโคกนั่นเองค่ะ มันโคมอะไรที่ว่าบนเนินหินนะคะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
คุณตาต้องหยุดเร่งเครื่องใหม่ตรงนี้แหละค่ะอืม สุดมาราธอนเลยก็เกือบหกล้มยายสนก็
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เอียงตัวไปสุดๆลุ้นไปด้วยกันค่ะ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
คุณตาแกตัวใหญ่แกก็โยกไปโยกมาโยกไปโยกมายายสนก็ลุ้นตามแกนี่แหละค่ะ
ฤดูกาล
ภาพข้างหลังนี่ค่ะ เป็นภาพที่ประทับใจยายสนมาก
และวันเวลา
ทำไมถึงบอกว่าประทับใจยายสน
เก็บเห็ด
อื้อหือไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นเมียฝรั่งได้มาถึงจุดนี้ค่ะ
เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
อันนี้ก็มาถึงหมู่บ้านแล้วค่ะ เรามาซอยข้างหลังบ้านค่ะตอนไปเราจะไปข้างหน้าบ้านตอนนี้มาซอยหลังบ้านค่ะ
ตก ปลารักในการผจญภัย
เพราะว่า
เข้าป่าเข้าใจ
ในหมู่บ้านแม่ น้ำจะล้อมรอบไปเลยอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้วค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแล
เมื่อกี้มาเกือบล้ม
นด์
เอ็นจนจนขายายสนไปถึงพื้นแล้วคุณตาอือหือ
ดินแด น ที่อบอุ่นงดงาม
แล้วคุณตาแกตัวใหญ่ คุณตาแกตัวใหญ่แกก็จะโยก โยกให้ให้รถมัน
ฟินแล นด์
ให้รถมันกลับมาอีกฝั่งหนึ่งมันก็ไม่กลับนะคะเพราะว่ามันเป็นหลุมนะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
แต่แกก็เร่งตัวแกเร่งเอารถออกมาแล้วทีนี้มันก็เลยผ่านผ่านในตลุกในหลุมนั้นได้อู้ยายก็เสียว นี่แหละค่ะถึงบอกว่าไม่ค่อยแกไปกับแกสักเท่าไหร่แกพาลุยป่าไป เมื่อกี้ทางมัน ทางมันก็ดีอยู่นะคะแต่ว่าทางเขาเล่นสเก็ต เอ้ยเขาเล่นสกีนั่นเองค่ะทางเขาเล่นสกีแล้วรถเขาไปชักล่องไว้ให้นะเขาไม่ให้ขับรถแล้วทีนี้คุณตาแกก็เลยขับปีนไอ้ที่ว่าลอยที่ว่าริมถนนนะคะ ริมริมริมฝั่งข้างทางที่ว่ารถเขาดันหิมะไปกองไว้สูงสูงแล้วทีนี้มันก็เอียงไปข้างเดียวอะไรอย่างกันนี้อุ้ยสุดเสียวเลยค่ะ ก็มาถึงบ้านแบบปลอดภัยแล้วค่ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ